โอเค
นี่นะคะผม จะตัดเพื่อบริจาคนะคะ นี่เลยใครสนใจอยากตัดมาตัดนะคะ มา เปียกมันก็จะตัดง่ายหน่อย กี่ปีฮะจากที่ไว้เลยไม่เคยได้ตัดบริจาคเลยแหละถึง2 ปีไหม แต่หนูเคยบริจาคยัง ยังเลยใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะมันจะต้องปลายแบบเสมอกันจะมากจะสวยมากกว่านี้แล้วผมจะเยอะกว่านี้เนาะนี่ปลายมันสไลด์นิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรก็ได้เหมือนกันแหละ ส่งไปโลดใจอยากทำสักอย่าง จะมากจะน้อยก็ดีหมด ไปแล้ว bye bye ชึบได้แล้วค่ะอันนี้เปียกนะถ้าแห้งก็จะดูเยอะกว่านี้อยู่ เยอะอยู่นะ <laughs> ตกใจเลยนี่ค่ะได้แล้วพอแล้วโอเค